คล้ายอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีไว้ณโอกาสนี้ครับ
เอาละครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านพ่อเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้มาให้กำลังใจมวยด้วยตัวเองครับ คู่ที่2ในการถ่ายทอดสดครับทาง T-Sport 7ครับสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาครับ วิวเพชรโกศลครับเจอกับคมเพชรโชติบางแสนไฟที่3ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการสุทนเพชรนินให้คะแนน3ท่านมีธวัชชัยนามพรหมพลรัตน์พลทัศน์ เหมือน สมพงษ์นะครับแล้วก็กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
ขอเชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายไหว้ครูครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่2ครับ เป็นคู่ของวิวเพชรโกศลกับทางด้านคมเพชรโชคบางแสนครับดูในจอภาพก่อนครับนี่คือประวัติของนักมวยมุมน้ำเงินนะครับนั่นก็คือคมเพชรโชติบางแสนนะครับอายุ 22 ปีครับมาจากอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับชกมา 60 ครั้งครับชนะ 50 แพ้ 10 นะครับนี่คืออดีตแชมป์ครับ126 ปอนด์ครับของวิกหมอชิดครับส่วนนักชกมุมแดงครับนี่คือแชมป์คนปัจจุบันนะครับนั่นก็คือทางด้านวิวเพชรโกศลครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับอายุ 23 ปีครับชกมา 80 ครั้งชนะ 70 แล้วก็แพ้ไป 10 ครั้งครับ
น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับนี่คือมวยคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดศึกรวมพลคนสมุยโดยการสนับสนุนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
Red corner วิวเพชรโกศล His weight 126 pounds. Blue corner คมเพชรโชติบางแสน His weight 126 pounds too. They fight together before. They fight together before. Red corner one, two times already. Red corner one, two times. Tonight is revenge fight.
ก็ย้ำกันอีกทีครับ ไฟนี้เป็นไฟที่3ครับของทั้งคู่ครับ ที่มาเจอกันครับ2ครั้งที่ผ่านมาครับเป็นทางด้าน ในจอภาพครับทางด้านคมเพชรครับที่แพ้มาทั้ง2ไฟครับครั้งแรกไปเจอกันที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีครับ ครั้งที่2มาที่วิกหมอชิดครับเป็นการ ป้องกันแชมป์ของทางด้านคมเพชรแล้วก็เสียแชมป์ไปกับทางด้านวิวคู่ชกในวันนี้แหละครับ นี่คือ2ครั้งที่ผ่านมาครับนักชกมุมแดงครับ ทางด้านวิวครับมีเซียนเอกปัตตานีครับขึ้นเป็นคนถอดมงคลให้ครับ
ฟอร์มหลังของวิวเพชรโกศลคนนี้ครับก็มีชนะคะแนนคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือหรือว่าโชติบางแสนครับที่จังหวัดชลบุรีครับเมื่อ 28 กันยายน 2564 ครับ จากนั้นนี่วิวนี่ไปเก็บตัวในนามทีมชาติไทยนะครับในการชกมวยสากลสมัครเล่น พอกลับมาปุ๊บก็มาเจอกับคมเพชรอีกเลยครับที่วิกหมอชิดครับเมื่อ 22 พฤษภาคม 65 และเอาชนะมาได้อีกครั้งหนึ่งล่าสุดนี่ชนะแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์มาครับส่วนคมเพชรโชติบางแสนครับมีคุณพิโชติเจือใจครับ เนี่ยครับเจ้าของสีเสื้อครับวันนี้มากับรองเสือ หรือว่าท่านพันตำรวจโทชำนาญบุตรพักมาด้วยตัวเองเช่นเดียวกันนะครับลุยเกาะสมุยครับวันนี้ครับฟอร์มหลังของคมเพชรก็มีชนะรณชัยตรามิทราครับแพ้วิวเพชรโกศลและก็ล่าสุดชนะคะแนนธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน
เอาครับมาเจอกันภาค 3 นี้จะเป็นอย่างไรครับแต่ไฟนี้พิเศษกว่าทุกไฟที่ผ่านมาครับพี่ป๋องเพราะว่าไฟนี้จะเป็นไฟสุดท้ายของคมเพชรนะครับฟังแล้วไม่ต้องตกใจนะครับไฟสุดท้ายก่อนที่จะไปโกอินเตอร์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ เอาละ
สำหรับศึกรวมพลคนสมุยในค่ำคืนนี้นะครับเรามีรางวัลพิเศษ
จะไปโกอินเตอร์ สวยๆได้หรือไม่ได้นะครับ
ให้กับนักมวยด้วยนะครับสองรางวัลด้วยกันคือรางวัลผู้ชูเกียรตินะฮะ
ต้องติดตามดูเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นมวยเชิงสูงทั้งคู่นะครับ
เราให้เงินรางวัลถึง
แต่ว่าระยะหลังครับคมเพชร
100,000 บาทครับ
ปรับสไตล์ครับ
และ ผู้ที่สามารถ
มาเป็นมวย
น็อกเอาท์ได้ด้วยแม่ไม้มวยไทยเราให้ไปเลยครับ
บูดุดันครับเป็นมวย fighter ว่าอย่างนั้นครับ
50,000 บาทนะครับผม
ส่วนวิวยังทรงเดินไว้นะครับเป็นมวยจังหวะสีมือครับ โดยเฉพาะเกมตั้งรับรอดักจังหวะ2ของเขาถือว่าทำได้ดี
เอาละครับถีบนำไปก่อนครับ ดูกันว่าเกมการชกจะเหมือน2ครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่าครับแต่ผมเชื่อว่าทางด้านคมเพชรเนี่ยคงเก็บเรื่องของรายละเอียดครับการที่เขาผิดพลาดตรงไหนเนี่ยมาแก้ไขในไฟนี้ครับเก็บความแค้นมาเต็มที่แหละว่าอย่างนั้นเถอะเอาครับหมัดขวาไปครับทางด้านคมเพชร
ขยับนะครับขยับสร้างจังหวะครับ ทำได้ไหมครับ จิ้มซ้ายแม่ ไม่ชัวร์ก็ไม่ออกนะครับต้นๆแบบนี้ครับ
มาครับ โยกเข้ามาครับทางด้านคมเพชรครับ รูปร่างนี้ต้องบอกว่าเสียเปรียบเล็กน้อยเท่านั้นครับ ถีบไปก่อนครับทางด้านวิวครับพยายามที่จะมีลูกทำลายจังหวะครับ ดูสายตาของทั้งคู่ครับจดจดจ้องจ้องครับแข้งขวา ทักทายไปก่อนครับที่ต้นขาครับสองแข้งเลยครับทาง
Ladies and gentlemen,
ด้าน
tonight we have the special prize for
คมเพชร
ขยับนะครับ
Muay Thai boxer.
ขยับครับ
The first reward
ไม่ชัวร์ไม่ออกครับ
for the best Muay Thai for tonight.
มาครับ หา จังหวะครับ
For the best Muay Thai boxer for tonight, we give away
ยังใจเย็นกันอยู่ทั้งคู่ครับหมัดโอ้ยนี่ครับเฉียวไปนิดเดียวครับ
100,000 baht.
โอ้นะฮะถ้าพี่ป๋องบอกก็คงว่า
100,000 baht.
0-0 นะฮะ
สุย
สุยสุยนะโอ้
<laughs> ภาษาบ้านผมครับสุยครับ สุยไปนิดเดียวครับก็คือเฉียวไปนิดเดียวครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นี่คู่ดูเดือดจะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทนะครับ
คนละ 50,000 ครับ
คนละ 50,000 บาทส่วนนักมวยที่โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ยอดเยี่ยมนะครับ
ก็รับไปอีก 50,000 บาทครับ
อีก 50,000 บาท
โอ้โห คู่แรกเราเห็นไปแล้วครับเดือดไหมครับลองติ๊กไว้ก่อนครับแล้วพิจารณาคู่2คู่3คู่4ครับวันนี้ครับให้ได้ดูกันเต็มๆวันนี้นี่ไม่ใช่มวยเงินแสนนะครับพี่ป๋องพูดได้ว่าเป็นมวยเงินล้านเลยก็ว่าได้
ครับ ครับ เอาละครับเตะขาครับ ทางด้านของคมเพชร ก็ดูจังหวะของกันและกันอยู่ครับ ถีบซ้ายครับหมดยกครับ พักก่อน
มวยพักยกระบบใหม่ที่นี่ที่เดียว เล่นง่ายราคาสนาม ออกตัวได้ add ไลน์ @Tiger5G
นำแฟนมวยกลับมาที่สนามมวยเพชรบัญชาเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับดูผลงานยกที่ผ่านมาครับ ก็นี่จังหวะเคาะด้วยขวานะครับของคมเพชรหมัดขวาครับตั้งใจบวกเลยนะครับวิวครับ เฉียวไปนิดเดียวครับ ยกที่สองนะครับ เนี่ยครับชาวต่างชาติ
นี่คือนักฟุตบอลไทยครับบิ๊กก้าวชูนนท์ศรีครับ
มากับภรรยาไหม
มาครับผมเจอตั้งแต่ที่พักแล้วฮะ
พักอยู่ที่เดียวกัน
คนละที่ครับแต่ผมไปผมเจอเขาพอดี
<laughs> โอเค ภรรยาชื่ออะไรนะฮะ
เทย่าโรเจอร์ชนะ
เทย่าโรเจอร์
นะครับ มาครับดูครับบนเวทีครับยกที่2ครับภาค3ครับคู่นี้ครับโอ้โหนี่ครับ หมัด สุดท้ายครับเจอลูกทีครับเสียหลักล้มลงไปครับลุกขึ้นมาใหม่ครับสู้กันต่อครับ
เอาละครับ เกมเริ่มจะเข้มข้นเชื่อว่ายกนี้ครับเกมจะเปิดแล้วนะครับดุเดือดรับ 100,000 บาทครับไม่รวมค่าตัวครับ คมเพชรเดินนะครับ แต่ก่อนนี้ก็เป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3เลยนะครับคมเพชรสุดยอดไอแอดเบอร์ต้นครับแล้วก็เก่งดังขึ้นมาเรื่อยครับปรับสไตล์การชก ได้เดินก็ได้ถอยก็เป็นครับ เรียกว่าตอนนี้เขามีคุณสมบัติครบนะครับเอาได้แข้งขวาเบาๆไปทีนึงครับ จังหวะ หยุดกึกไปของวิวด้วยครับเตะขาครับวิวถีบขวา
มาครับขยับครับคู่นี้แข้งขวาไปครับ ทางด้านคมเพชรครับโยกหาจังหวะครับ ก็กลัวครับต้องบอกว่ากลัวพลาดทั้งคู่ครับโอ้ดูครับหมัดครับถีไปก่อนครับทางด้านวิวครับไม่ให้ได้เข้าถึงตัวได้ง่ายๆครับ ขยับโยกเข้ามาครับคมเพชรแข้งขวาไปครับแต่ยังติดกาติดบังของทางด้านวิวอยู่ครับคืนด้วยแข้งขวาคืนมาแลกกันครับใจตรงกันพอดี
ขวาไปขวาคืนครับ คมเพชรขยับ เข้าไปครับคมเพชรครับโอ้ได้หมัดขวานะครับมา จังหวะจะดึงหลบไม่พ้นนะครับทางด้านของวิวครับ มาแล้วครับโดนไปก่อนแล้วครับ เนี่ยครับ ออกกันช้าก็จริงครับแต่ว่าออกแล้วเน้นครับออกละเอียด
ขยับมาครับ วิวครับโอ้โดนเข้าไปต้องมีจังหวะเอาคืนบ้างครับ ค่อยๆละเมียดครับละเอียดมาละเอียดด้วยกันทั้งคู่ครับใจเย็นทีไปเกี่ยวได้ไม่ได้ครับแม่แต่มีแข้งขวาขึ้นไปได้ครับธนคมเพชร หมัดโอ้โหบวกกันอีกแล้วครับแม่ เฉียวไปทั้งคู่แล้วจังหวะล็อกได้ตีครับโอ้โหดูตัวสุดท้ายครับดันล้มลงไปครับ
รอจังหวะอยู่แล้วนะครับวิวเพชรโกศล เอาล่ะครับก็ถือว่าความพยายามของคมเพชร คือเด้งตีแล้วก็โหนนี่ทำได้สวยครับแต่ว่าตอนจบไม่สวย ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองครับ พยายามลองทุกวิถีทางครับในการเปิดเกมเข้าทำ
เอาครับหมัดไปคืนด้วยหมัดคืนมาครับทางนั้นวิวครับ จังหวะทำจังหวะตอบโต้กันนี่ต้องบอกว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบชิงเรียบกันจริงครับคู่นี้ครับ เกี่ยวล่างหมัดมาครับเอาสิครับแม่ชักจะ ต้องบอกว่าออกเพลินๆไม่ได้ทั้งคู่ครับแข้งขวาไปอีกทีหนึ่งคมเพชร
ถีบซ้ายนะครับ คมเพชร กินแล้วก็ไม่คายด้วยครับถีบขวาดูบวกหมัดขวาครับคมเพชรครับเตะขาครับเอาละครับพักก่อนนะเชื่อว่ายกหน้าจะสนุกเข้มข้น
มวยพักยกระบบใหม่ที่นี่ที่เดียวเล่นง่ายราคาสนามออกตัวได้ add ไลน์ @Tiger5G
ต้องบอกว่าอะไรครับ
สนุก แม่ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับ
<laughs> สวยจริงๆโอ้คนสวยเยอะมาก
ใช่ครับ
นะครับคือสิ่งที่น่าชื่นใจไปมากกว่าคนสวยนะครับก็คือเราได้เห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย
ครับ
มาเที่ยวเกาะสมุย
ใช่ครับ
บรรยากาศคึกคักเป็นอย่างยิ่งครับเราอยากเห็นภาพแบบนี้ครับกับทุกพื้นที่ของเมืองไทยครับ
ครับผมนะฮะนี่คือต้องบอกว่าเป็นเกาะอีกหนึ่งเกาะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมนะครับเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับเกาะสมุยครับ
2 ยกผ่านไปนะครับนี่คือคู่ที่2ของรายการนะครับในพิกัดน้ำหนัก126 ปอนด์ครับน้ำหนักไม่มีปัญหาทั้งคู่นะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับวิวเพชรโกศลครับเจอกับคมเพชรโชคบางแสน ยกที่โอ้โยนเข่าขวาเลยครับคมเพชรครับมาก
ดูแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นครับแข้งซ้ายไปครับหมัดมาแข้งตามครับทางด้านคมเพชรครับตอบโต้แต่ละทีนี่มาเป็นชุดครับ พยายามที่จะมีลูกเตะเจาะยางครับซ้ายครับขวาขึ้นมาครับดูสิครับมาแบบไหนขึ้นแบบนั้นครับขวางครับทางด้านคมเพชรครับขวางได้แต่ยังตีไม่ได้ครับ
นี่จะประหยัดอาวุธไม่ได้นะครับวิวเพชรโกศลครับ คือต้องรู้นะครับว่าชกที่สนามมวยเพชรบัญชาแห่งนี้แล้วก็กติกาทุกคนนี่ได้รับทราบนะครับ จากดร.ยงศักดิ์ ณ สงขลาแล้วนะครับ ว่าต้องออกอาวุธนะครับคุณจะมาเป็นพระเอกยกเดียวเนี่ยไม่ได้ครับ การตัดสินชาวต่างชาติต้องเข้าใจด้วยครับไม่ใช่ว่าคนไทยเข้าใจอย่างเดียวครับนักมวยทุกคนรับทราบนะครับ
ใช่ครับเพื่อที่การที่จะยกระดับมวยไทยครับ ต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนครับ อาวุธบนเวทีมาแบบไหนครับ ดูกันครับแข้งขวามาครับโอ้โหวิวแม่จังหวะจะเอาคืนไม่ได้อีกแล้วครับซ้ายไปครับเอาครับเตะได้ไปปลายแข้งครับทางด้านวิวคมเพชรวันนี้มาค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยครับลูกความละเอียดครับเก็บทุกรายละเอียดครับ
เตะขวานะครับคมเพชร ขยันเลยครับ พยายามเดินเข้าหาตลอดนะครับโอ้หมัดขวาครับคมเพชรเนี่ยครับวิวนี่จะไปรับเยอะไม่ดีครับวิวครับ เตะขวาไปอีกทีหนึ่งครับคมเพชรครับนี่ยก3นะครับมวยไทยต่อย5ยกนะครับไม่ใช่8ยกครับ ออกหรือยังครับวิวครับ วิวต้องออกแล้วนะครับเอาเตะขวาครับเตะขวาคืนครับคมเพชร ทีขวาครับทางด้านของวิว
โอ้แกใจเย็นเหลือเกินครับวิวครับยังอยู่ในเชิงรับตั้งรับครับ บีบครับบีบเกมเข้าไปครับแข้งขวาครับแต่ด้านคมเพชรครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับแต่ด้านวิวครับแม่แต่ก็ต้องบอกว่ามันต้องหาจังหวะชัวร์ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยครับ แม่แกนิ่งเกินไปครับวันนี้ซ้ายมาครับทางด้านวิว
พยายามออกซ้ายนะครับวิวครับ ถีบขวาครับ เดินเข้าหาครับคมเพชรเตะขวาไม่เข้าครับวิวยกบังได้ครับ ขยับเข้าไป เตะหลุดนะครับโอ้ลูกนี้นี่โดนเตะกินเปล่าครับ เตะขวาคืนครับทางด้านของคมเพชรครับ เกมเริ่มเปิดนะครับ 100,000 บาทนะครับคู่ดูเดือดครับ สำหรับศึกรวมพลคนสมุยครับทุกวันเสาร์ครับ 20:30 น.จนถึง 22:30 น.ครับทางทีสปอร์ต 7 สถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา
โอ้จังหวะโฉบเข้าไปต่อยของวิวนี่พลาดหลายต่อหลายครั้งแล้วครับ แล้วก็โดนลงโทษครับโอ้โหวันนี้นี่ถือว่าจังหวะฉาบฉวยขโมยต่อยชักจะใช้ไม่ได้ครับซ้ายไปขวาคืนครับเกี่ยวแล้วก็หมดยกก่อนครับโอ้โห ดุเดือดเหลือเกินครับพักสักครู่เดียว
มวยพักยกระบบใหม่ที่นี่ที่เดียวเล่นง่ายราคาสนามออกตัวได้ add ไลน์ @Tiger5G
นั้นคมเพชรครับ คืนครับกระโจนต่อยคืนกลับไปครับ หลุดแล้วโดนลงโทษทันทีเหมือนกันครับทางนั้นคมเพชรครับ แต่จังหวะแกโดนเนี่ยนะครับก็มีจังหวะเอาคืนได้ทันทีเช่นเดียวกันครับอาวุธสูสีคู่ขี้มากๆครับคู่นี้ครับ
โอ้โห เอาละครับเรียกว่าเป็นการบ้านโจทย์ยากทั้งคมเพชรแล้วก็วิวครับ แม้ว่าจะเคยเอาชนะมาแล้ว2ครั้งนะครับสำหรับวิวเพชรโกศลครับแต่ว่าทุกครั้งไม่ง่ายครับรวมไปถึงครั้งนี้ด้วยครับตามต่อนะครับยกที่4ครับคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดครับ
เอาครับบีบเกมเหมือนเดิมครับเกมก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับทางด้านคมเพชรครับ วิวยกนี้ ต้องออกได้แล้วครับแข้งขวามาครับเอาครับ ขวาคืนมาได้จังหวะขยับเข้าไปต่อยหมัดมีแข้งซ้ายครับทางด้านวิวล็อกวงในเด้งตีทางด้านคมเพชรครับใช้ลูกขยันครับเดินบทเดินบี้เข้าไป
ทำได้ไหมครับทำได้ไหมครับต้องชัดเจนด้วยนะครับ ขยับเข้าไปครับ วิวเตะซ้ายครับมา มีลูกเจ้าเล่ห์ด้วยนะครับวิว ทำท่าจะไม่ออกและขยับออกครับแข้งขวาขึ้นไปครับขวาขึ้นมาครับหมัด 1-2 ของคมเพชรถึงตัวครับรัดตีได้ไหมครับตีเข่าขวาครับวิวก็พยายามยกบังเอาไว้ครับ
ยกบังมาเท่าไหร่ครับยกมือชูกำปั้นมั่นใจด้วยครับวิวครับ แข้งขวาไปครับดักเตะออกก่อนครับยกนี้นี่มีลูกถีบจุกจิกครับวิว ขยับขยับยังไม่ออกครับ ขวามาขวาคืน เกี่ยวล่างทั้งคู่โอ้นี่ครับแลกหมัดกันโอ้โหทางนั้นวิวโดนเข้าไป
โอ้สองหมัดนี้ครับต่อยได้แม่นครับทางด้านของคมเพชรครับวิวต้องเอาคืนบ้างนะครับโยนขวามาครับโดนหมัดล่างสลับบนครับโอ้โห เร็วครับ คมเพชรพยายามใช้ความเร็วความจัดจ้านครับขยับเข้าไปเตะขวาครับวิวยกซ้ายบัง เตะซ้ายขึ้นมาโอ้ลูกนี้เข้านะครับแข้งซ้ายครับเอาต่อยขวาลำตัวครับพยายามจะงัดศอกไม่ได้ครับเจอเข่าซ้ายของคมเพชรครับ
ดูครับจังหวะวงในครับ ใครได้เปรียบครับใครได้เปรียบครับล็อกไว้ก่อนครับเอาครับแยกออกมาครับโอ้โหสองหมัดเมื่อสักครู่นี่เต็มๆดีเหมือนกันครับวิวโดนเข้าไปจังหวะ โยกครับขยับเข้ามาแข้งขวาขวาขึ้นไปเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาแล้วก็ถีบอีกทีหนึ่ง
แล้วครับนี่ 2-1 ครับถือว่าวิวทำได้ดีกว่าครับเตะขวาไม่เข้าครับคมเพชร ขยับนะครับขยับครับโอ้สายมาครับยกบังได้ครับเก็บอาวุธดีครับ มามีได้มีโดนทั้งคู่ครับ
โยกครับ โยกเข้าหากันครับซ้ายครับซ้ายครับสองแข้งครับวิวเตะมาเก็บอาวุธได้ครับแล้วก็ถีบออกไป โอ้ยกนี้พอออกแล้วก็ทำได้ดีครับเกี่ยวแล้วก็แม่คืนไม่ได้ครับตอนนั้นวิว
งานงอกแล้วครับ โดนเตะกินเปล่าไปครับขยับเข้าหาครับวิวครับถีบขวาครับโดนหมัดขวาจากคมเพชรครับ นี่ครับ อาศัยลูกขยันครับขยันทำขยันออกครับคมเพชร วิวโยกเข้าไปครับ ใครออกก่อนครับใครออกก่อนครับแม่จะว่าไปแล้วนี่ก็ เข้าใจนักมวยเลยนะครับเกมมันกดดันครับค่อนข้างจะทันกันดีครับ
ใช่ครับอาวุธทันกันครับแล้วก็ซ้ายมาขวาคืนครับดูครับอาวุธทันกันหมดเลยครับโยนเข้ามาล็อกวงในครับหมุนหมุนหาเหลี่ยมครับตีเอาดูครับแม่ทางด้านวิวก็มียก กันกันทั้งคู่ครับแยกก่อนครับแยกครับ
ขยับนะครับ สร้างจังหวะกันใหม่ครับ เวลารัวก็รัวเป็นชุดพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
มวยพักยกระบบใหม่ที่นี่ที่เดียวเล่นง่ายราคาสนามออกตัวได้ add ไลน์ @Tiger5G
ครับเสี่ยโชติบางแสนครับแล้วก็ รองเสือครับ มาให้กำลังใจถึงขอบเวทีครับก็เป็นนายตำรวจรักมวยแหละครับทีมงานท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันม่วง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะครับ ก็ให้กำลังใจอยู่หน้าจอครับทีสปอร์ต 7ตัวจริงเรื่องกีฬาครับยกที่5ยกสุดท้ายนะครับเดินเข้าหาครับวิวครับ โยนขวามาครับทางด้านของวิว
นานๆจะเห็นวิวเดินบ้างครับ และก็ที่สำคัญนี่เปลี่ยนการมาเป็นมวยขวาด้วยครับทางด้านวิวครับ ขยับครับเดินเข้าไปครับนี่ครับ ค่อยๆขยับเข้าไปครับวิว ต้องคิดแล้วทำอะไรสักอย่างครับแข้งขวามา โอ้นี่ครับปักศอกคืนไปครับหมัดแรกกับศอกเลยครับคู่นี้
โอ้จังหวะดึงหนีพอดีนะครับ โอ้ถ้าเกิดไม่ดึงหนีนี่แม่น่าจะหนักกว่านี้ครับที่คมเพชรโดนครับ เอาละครับรัดครับคมเพชรรัดบ้างครับบิดบิดไม่ได้อะไรทั้งคู่ครับจังหวะนี้ครับกรรมการแยกออกมาครับ กรรมการสุทนเพชรนิน
ค่อยๆขยับครับทางด้านวิวครับ แกก็ไม่กล้าที่จะเดินเต็มกำลังเหมือนกันครับกลัวพลาดเหมือนกันครับส่วนทางด้านคมเพชรนี่ก็รออยู่แล้วครับเขี่ยล่างครับทลายจังหวะครับ หน้าตาชกไปยิ้มไปครับแข้งขวามาขวาคืนครับโอ้โดนหมัดอีกแล้วครับทางด้านวิวครับ วันนี้นี่ที่แก้ไม่ตกก็คือหมัดขวาของทางด้านคมเพชรครับ
ถือว่าออกได้เร็วนะครับแล้วก็แม่นยำครับ ขยับเดินบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ถอยมา4ยกครับวิวเพชรโกศลครับแข้งขวาของคมเพชรขวาขึ้นมาครับวิวครับแล้วก็คมเพชรคืนขวาครับหมัดขวานี่คล่อมไปครับ คมเพชรดันดันแล้วก็ดันล้มครับ เอาละครับ วุ่นวายแล้วครับตอนนี้ ชนะมาแล้ว2ครั้งนะครับในการเจอกันครับปี64ครั้งหนึ่งปี65ครั้งหนึ่งครับ นี่คือครั้งที่3ครับ
ไปครับโอ้โหดูครับ ขยับเข้าไปครับหน้าเครียดแล้วครับตอนนี้ครับทางด้านวิวครับ หมัดที่ไปเก็บตัวทีมชาติมาตอนนี้นี่จะงัดเอาออกมาใช้ได้หรือยังครับทางด้านวิวครับ ตอนชกเสื้อกล้ามเก็บตัวทีมชาตินี่ชนะระดับทีมชาติมาแล้วครับพี่ป๋องครับ
ไม่ธรรมดานะครับลีลาการชกในชั้นเชิงของมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยครับของวิวเพชรโกศลครับ ชนะทีมชาติชุด A ด้วยครับ เสียดายครับที่ท่านสมชายภูลสวัสดิ์นี่ไม่ได้นั่งทำงานต่อครับ ก็มีนักมวยหลายๆคนครับที่ล้วนแล้วแต่ดูแล้วน่าจะเป็นอนาคตทีมชาติไทยครับอย่างเพชรจีจ้าอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
พอนายไม่อยู่ก็ ผันตัวมาชกอาชีพซะแล้วครับ
ใช่ครับอีกคนหนึ่งก็คือชายล่าครับนี่ก็กลับมาชกในรูปแบบของมวยไทย5ยกแล้วครับ
เต็มรูปแบบไปแล้วนะครับเช่นเดียวกับวิวเพชรโกศลคนนี้ครับ ขยับเข้าหานะครับวิวครับช่วงท้ายๆปลายยกที่5 เอาละครับ ดูเหมือนจะ รู้ชะตาของกันและกันแล้วครับ ทั้งคู่ครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับมาแล้วครับเสียงระฆังมาครับ หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ
Waiting for score point.
นี่ครับทางด้านรองเสือครับขึ้นมารับเลยครับ ขึ้นมารับทางด้านคมเพชรครับ รวบรวมใบคะแนนครับ มาถึงใบสุดท้ายครับแล้วก็หันไปที่มุมน้ำเงินครับตีไข่แตกครับทางด้านคมเพชรโชติบางแสนครับ เอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้โหนี่ครับเจอกัน3ครั้งครับชนะแล้วครับ2-1 ครั้งครับในการเจอกันทั้งหมดครับนี่คือสถิติ ของการเจอกันของวิวและก็คมเพชรครับ